ยังบ่ได้โยก
อืม
ลูกค้ารอก่อนนะคะ แม่ใจเย็นๆแม่ค้าเหงื่อแตกแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างอาการไปหาหมอแล้วก็เล่าให้หมอฟังสิ
ได้ฉีดยาเลยค่ะ ฉีดยาตรงนี้
ถึกฉีดยา
ฉีดยารอบที่สองเลย
ยังไม่หายอีก
ไปยามไหนก็ได้ฉีดยา
อย่ามีรอบสามนะ
แล้วก็มีอ่านมีโรคมาเพิ่มอีกแล้ว
อืมสรุปเป็นอีหยังเข้าตรวจพออีหยัง ส่งให้พ่อโจไป
ส่งแล้วจ้า
อืมแล้วก็ลา
หมอให้หยุดพักนะคะ
ลาพ่อโจด้วย
นี่
สามวันนะคะ พี่น้องคะพักผ่อนเบิ่งอาการ
ผู้ใดนี่ ลูกชาย พ่อโอ้ เอามานั่งสิมานั่งสิ เออ เอออยากก็มานั่งครับตอนทีนี้ไปใส่เดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะก่อนอื่นก็ขอส่งกำลังใจให้กับทหารทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ชายแดนไทยกัมพูชาเนาะค่ะพี่น้องขอให้ทหารทุกนายปลอดภัยค่ะแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องของเฮาทุกคนเนาะค่ะพี่น้องที่อาศัยอยู่ชายแดนไทยกัมพูชาและได้อพยพจากถิ่นฐานบ้านเกิดของเจ้าของเข้ามาอยู่ข้างในเนื่องจากเหตุการณ์ที่บ่สงบระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาเนาะค่ะขอให้เหตุการณ์สงบเร็วๆก็ได้กลับบ้านพักเจ้าของเร็วๆเนาะค่ะกลับถิ่นฐานบ้านเกิดเจ้าของเร็วๆค่ะพี่น้องคาดว่าคือสิบ่ดนก็สิได้กลับบ้านเจ้าของแล้วค่ะ ค่ะส่วนหมู่บ้านนี้เนาะค่ะพี่น้องก็เป็นวันว่างของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อหนึ่งค่ะพี่น้องหลายๆคนก็ได้เดินทางไปพักอยู่ที่หน้างานเนาะค่ะหลายๆคนก็ได้เดินทางกลับบ้านส่วนนี้ล่ะอุ๋งอิ๋งกับทีมงานรถตู้ก็ได้เดินทางกลับจังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะพี่น้องแล้วหมู่บ้านนี่ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่น้อยค่ะนอกจากเพิ่นไปเฮ็ดบุญที่วัดกับหลวงลุงแล้วเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ยังได้มาเฮ็ดข้าวกล่องค่ะพี่น้องข้าวกล่องจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะไปมอบให้พ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆของเฮาที่ได้อพยพมาจากชายแดนไทยกัมพูชาอันเกิดจากเหตุการณ์ที่บ่สงบระหว่างชายแดนเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องได้เข้ามาอยู่ศูนย์พักพิงภายในจังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่น้องแล้วก็แถวๆบ้านของอีหลาค่ะเพิ่นก็นำไปมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งหมดห้าจุดเลยค่ะเมื่อวานนี้ค่ะก็ขออนุโมทนาสาธุกับครอบครัวของอีหลาเนาะค่ะเป็นครอบครัวที่ใจบุญอีหลีค่ะพี่น้องเฮ็ดบุญตลอดเลยเนาะค่ะ ส่วนพ่อการชัยกับน้องใหม่อนันตยาแล้วก็แอดมินเบนเนาะค่ะพี่น้องก็ได้เดินทางไปพักอยู่ที่บ้านน้องใหม่ค่ะที่เป็นบ้านของเอ่อตายายกับน้องใหม่เป็นคุณตาคุณยายที่เป็นอุปถัมภ์น้องใหม่อะเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ได้ไปพักอยู่บ้านคุณตาคุณยายค่ะพี่น้องค่ะแล้วพ่อของน้องใหม่เนาะค่ะพี่น้องพ่อแท้ๆของน้องใหม่อนันตยาก็ได้มาหาลูกสาวอยู่ที่บ้านของคุณตาคุณยายค่ะพ่อการชัยก็ได้ถามสัมภาษณ์เพิ่นให้พวกเราฟังเนาะค่ะพี่น้องก็เป็นเทื่อแรกค่ะที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องใหม่อนันตยาได้เห็นหน้าพ่อแท้ๆของน้องใหม่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันค่ะ
ผู้ใดนี่ ลูกชาย
พ่อวันใหม่จ้า
พ่อโอ้
พ่อวันใหม่เลย
เอามานั่งพี่มานั่งพี่
เปิดหมวกมาเหรอ
เออ เอออยากก็มานั่งครับตอนทีนี้ไปใส่เดี๋ยวนี้
ไม่ได้หนี
นี่เนี่ยพอวันใหม่บ่นี่
นี่แหละพ่อตัวจริง
อย่าอย่ายับเข้าไป ถอดหมวกถอดหมวก
ถอดหมวกออก
เออ บ่แม่นจะได้ไปเป็นหมอลำนำบ่นี่
ลงนา
ลอง
เขายังบอกว่าพ่อไปเป็นเมียของคอนวอยเลย
อ๋อ
สองมันบอกพ่อบางซี
เออ <laughs> ร้องเพลงเป็นบ่ร้องเพลงเป็นบ่ เออ
ได้เลย
อายุจักปีเลยเดี๋ยวนี้
สามสามสาม สาม เกิดสามอย่างสามสาม
สามสามนี่เท่าไหร่
เกิดพศสามสิบห้า
จ้า
แม่
เป็นวัน
แม่จะได้แม่จะแม่จะได้เป็นเซี่ยวกันบ่ เออ
พ่อ
อะไรครับ นี่คือพ่อของบ้านใหม่พ่อแท้ๆเลยนะครับนี่ผู้ใดบ่เคยเห็น
เคยเห็นกัน
ใครจะเคยเห็น
เคยเห็น
เคยเห็น
ครั้งแรกเนาะ
อืม ไปไปอั่นไปร่ำนะลูกสาววะ ฮะ
เพิ่นก็เป็นได้อายอยู่เนาะค่ะพี่น้องอาจจะยังบ่ชินกับกล้องค่ะพี่น้องอาจจะยังบ่ได้ชินกับพ่อกานต์ชัยแล้วก็แอดมินเบนเนาะค่ะเพิ่นก็เลยนั่งก้มหน้าอยู่ตลอดหลายๆคนก็บอกว่าน้องใหม่หน้าตาคือพ่อเนาะค่ะพ่อกานต์ชัยก็บอกว่าน้องใหม่อะโตใหญ่ได้พ่อค่ะ แต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าได้ปู่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า ปู่ของน้องใหม่ก็โตใหญ่คือกันน้องใหม่ก็โตใหญ่ได้พ่อได้ปู่ค่ะพี่น้องค่ะนี่ล่ะค่ะพ่อแท้ๆของน้องใหม่เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้เที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างบ้านแฟนใหม่ของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็บ้านย่าของน้องใหม่ค่ะพี่น้องบ้านแม่ของเพิ่นเองเนาะค่ะเพิ่นก็ได้เที่ยวไปเที่ยวมาช่วงน้องใหม่บ่อยู่นี่ค่ะพี่น้อง ส่วนอาการบ่สบายของน้องใหม่เมื่อเร็วๆนี้เนาะค่ะที่น้องใหม่มีอาการปวดท้องแล้วก็อ้วกเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ได้ไปหาหมอหมอบอกว่าอาจจะเกิดจากการพักผ่อนบ่เพียงพอค่ะ แต่ว่าอาการนั้นก็บ่หายค่ะพี่น้องน้องใหม่ก็ยังปวดท้องตลอด กินหยังลงไปก็ปวดท้องตลอดเนาะค่ะเฮ็ดให้น้องกินข้าวบ่ค่อยได้น้ำหนักลดลงไปถึงหกกิโลเลยค่ะพี่น้องพอมีบ้านว่างเนาะค่ะได้กลับมาบ้านหาคุณตาคุณยายกลับมาบ้านหายามื้อนี้ก็ได้ไปหาหมอค่ะพี่น้องค่ะ ไปฟังน้องใหม่ว่าหลังจากที่ไปพบหมอมาแล้วน้องใหม่ได้รับการวินิจฉัยจากหมอว่าเป็นป่วยเป็นอีหยังเนาะค่ะพี่น้องว่าสาเหตุที่บ่สบายเกิดจากโรคอีหยังค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปกันค่ะ
เป็นยังไงบ้างอาการไปหาหมอแล้วก็เล่าให้หมอฟังสิ
ได้ฉีดยาเลยค่ะ ฉีดยาตรงนี้
ถึกฉีดยา
ฉีดยารอบที่สองเลย
ยังไม่หายอีก
ไปยามไหนก็ได้ฉีดยา
อย่ามีรอบสามนะ
แล้วก็มีอ่านมีโรคมาเพิ่มอีกแล้ว
อืมสรุปเป็นอีหยังเข้าตรวจพออีหยัง
เป็นไซนัสอักเสบนะคะ แล้วก็เป็นกระเพาะอาหารอักเสบค่ะ
อ่าเห็นบอกผลสรุปแล้วก็คือ โรคกระเพาะ ส่งให้พ่อโจไป
ส่งแล้วจ้า
แล้วก็
หมอให้หยุดพักนะคะ
ลาพ่อโจด้วย สามวันนะคะ พี่น้องคะพักผ่อนเบิ่งอาการ
ตอนนี้เราก็
กินยาพักผ่อนเยอะๆ แล้วก็รอเบิ่งอาการว่าสิเป็นจั่งใดจะดีขึ้นบ่แต่ถามว่ามันหนูว่ามันบ่หายดอกเนาะแต่ว่ามันก็จะดีขึ้นแบบว่าดีขึ้นเรื่อยๆ
เป็นโรคที่จะต้องระวังรักษาเจ้าของเนาะค่ะพี่น้องซึ่งบ่สามารถที่จะผู้อื่นมาระวังรักษาให้ได้อย่างกินเผ็ดค่ะพี่น้องค่ะหลีกเลี่ยงการกินเผ็ดโดยเด็ดขาดเลยเนาะค่ะเป็นแผลในกระเพาะอาหาร กินอาหารให้ตรงเวลาค่ะพี่น้องกินยาตามหมอสั่งเนาะค่ะ ค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีไซนัสอักเสบอีกเนาะค่ะพี่น้องไซนัสอักเสบนี่ก็ต้องใส่แมสเนาะค่ะพี่น้องใส่ผ้าปิดจมูกค่ะระวังฝุ่นเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าส่วนที่ว่าน้องใหม่บอกว่าน้องใหม่เต้นอยู่ใกล้สโมกนี่อันนี้ก็ต้องปรึกษาผู้บริหารแล้วค่ะพี่น้องว่าจะเปลี่ยนจุดใดบ่เนาะค่ะได้หลายคนก็แพ้ควันสโมกค่ะพี่น้อง อันนี้คือโรคที่น้องใหม่เป็นเนาะค่ะอาการที่น้องใหม่บ่สบายนี่ เป็นจากโรคสองโรคนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เอาใจซอยน้องใหม่ก็ขอให้หายเร็วๆเนาะค่ะ ขอให้หายเร็วๆแล้วก็มาสร้างความสุขให้กับพ่อๆแม่ๆเร็วๆพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกคนก็เอาใจซอยน้องใหม่แล้วก็ถาน้องใหม่อยู่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ส่วนมื้อนี้ค่ะพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านโนนสำราญอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะสำหรับผู้ใดอยู่ไกลก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหลาอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะ ก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคน ที่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าแขกเด้อค่ะป้าแขกก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ